สวัสดีค่ะ นักเรียนและก็ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้าน เมื่อวานนี้คุณครูสอนเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาอัตราส่วน เกี่ยวกับอัตราส่วนก็คือการถ้าไอ้นี่ส่วนเท่านี้เป็นเท่านี้อย่างเงี้ยเขาเรียกอัตราส่วน คือหมายความว่า ถ้าเป็นกระเบื้องสีขาวกับสีดำอย่างเงี้ยหรือใส่น้ำตาลทรายกับน้ำเชื่อมเขาเรียกอัตราส่วน แต่ถ้าเกี่ยวกับมาตราส่วน ซึ่งวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับมาตราส่วน มาตราส่วนก็เกี่ยวกับพวกระยะทางนะคะอ่ะนักเรียนเปิดหนังสือ 163 ของคุณครูนะคะเวลาคุณครูพูดไปนักเรียนจะได้เข้าใจ นะคะอ่ะ เป็นยังไงเรื่องมาตราส่วนเราเรียนไปแล้วแหละ ที่เมื่อ2วันที่แล้ว แต่วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาอ่ะเขาบอกว่าก้อยเนี่ยขี่จักรยานติ๊กตักติ๊กตักจากบ้านไปโรงเรียน เป็นระยะทางกี่กิโลเมตร เราไม่รู้หรอก แต่เขามีภาพให้ดังนี้ บ้านของก้อยอยู่ตรงนี้ บ้านของก้อย อันนี้บ้าน ก้อย นะคะบ้านก้อยอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็บอกว่าขี่ไปตลาด ขี่ไปตลาดลงมางี้ตลาด เอ๊ะเคยเรียนไปแล้วเนาะ เนาะไปตลาด ซึ่งจากบ้านมาตลาดเนี่ยในหนังสือเนี่ยมันบอกว่า3เซนติเมตร ของจริงไม่ใช่แน่ที่ครูสอนไปแล้วเนาะ แล้วเขาบอกจากตลาดเขากลับบ้าน ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน เนี่ยทุกวันเลยก้อยตลาดโรงเรียน บ้านตลาดโรงเรียนพอกลับจากโรงเรียนก็โรงเรียนตลาดบ้าน ตรงเนี้ยใช้ระยะทาง4เซนติเมตรไกลหน่อยหนึ่ง เห็นอย่างนี้เราจะไม่รู้หรอกมันเท่าไหร่จนกระทั่งเราได้เห็นว่า มาตราหาตรงนี้ให้เจอ มาตราส่วนของอะไร ของ1เซนติเมตร ของแผนที่เนี้ย นะคะเท่ากับ800ถ้าเป็น1เมื่อไหร่เนี่ยหวานหมูแล้วไม่ยากแต่ถ้าเมื่อไหร่ตรงนี้ยังไม่ใช่1เนี่ย ความยากเกิดเข้ามาอีก นะคะอ้าว800เมตรอ่านว่า1เซนติเมตรต่อ800เมตรหมายความว่าทุกๆ1เซนจะมีค่าของจริงคือ800เมตร อ่ะ บ้านก้อยมาตลาดช่วงที่1ระยะที่1ระยะทางจาก บ้าน ก้อย ไป ตลาดโจทย์ข้อนี้ถามว่า บ้านก้อย ไป อะไรคะไปโรงเรียน หรือโรงเรียนไปบ้านไปโรงเรียนใช้ระยะทาง กี่อะไรคะกี่เมตรหรือระยะทางเท่าไหร่นะคะอ้าวนักเรียนดู ลองดูนะ ใช้ระยะทางกี่กิโลเมตรหรือกี่เมตรก็ได้อ่ะกี่ เพราะว่าเรารู้แล้วว่า1เมตรมีค่า1,000 เมตรมีค่าเท่ากับ1กิโลเมตร อ่ะระยะทางจากก้อยนะคะไม่กล้อง ก้อยไปตลาดเท่าไหร่ กับบ้านก้อยไปตลาดดูดีๆนะอย่าหลงทิศ3เซน แล้วก็จากตลาดไปโรงเรียน จากตลาดไปโรงเรียน เท่าไหร่4เซนเขาถามว่าจากบ้านก้อยไปโรงเรียนอ่ะเขียนใหม่ระยะทาง จากบ้าน ก้อย ไปโรงเรียน ก็คือต้องเอา3ทำอะไรกับ4เพราะหน่วยเหมือนกัน เอาไปรวมกันเป็น7เซนติเมตร รู้แล้ว ก้อย3ไปตลาดตลาดไปบ้านโรงเรียน3บวก4เป็น7 7ตัวนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเขาเปรียบเทียบว่าของในรูปเนี่ยมัน7เซนแต่ของจริงว่าทุกๆ1เซนจะมีค่าเท่ากับ800เมตรเพราะฉะนั้นถ้าเป็น7เซนเอา7ไปทำอะไรกับ800เธอว่า อ่ะเนื่องจากเราก็เขียนไป เนื่องจากมาตราส่วน ทำไมคะ ใน แผนผังอันนี้เขาเรียกแผนผังเนี่ยไม่แผนที่นะแผนผังคือ1ต่อ800มม้า800เมตร นะคะ1สมเขียนให้ชัดเจนนะ ต่อ800เมตร เพราะฉะนั้นจะได้อะไร จะได้1สม ต่อ800ใช่ไหม ใช่ป่ะก็เท่ากับ7คูณกับ1อันแรก แล้วก็ต่อ7คูณกับ800เมื่อวานเรียนไปแล้วไง7คูณกับ1สลับที่กันทำไม เพราะ1ต่ออะไร1คูณ7เนี่ย1และนี้ก็ต้องเป็น100 800คูณ7พูดง่ายๆว่า เอา7ขึ้นก่อนเอา7มาจากไหนก็มาจากนี่ ได้เท่ากับ7ต่อ 5,600 เพราะฉะนั้นเมตร 5,600 เมตรมีค่าเท่ากับ5กิโลเมตร600 เมตร ทำไมถึงได้อย่างนี้ก็เพราะว่าทุกๆ 1,000 เมตรจะมีค่าเท่ากับ1กิโลเมตรเราจึงเอา 1,000 เข้าไปหารไงคะ ก็จะได้5กิโลเมตรกับ600 เมตรเพราะฉะนั้นจากบ้านก้อยมาโรงเรียนใช้ระยะทาง5กิโลเมตร600 เมตรเป็นคำตอบสุดท้าย เปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเห็นอย่างนี้ปุ๊บถ้ามันเป็น1นักเรียนครูเคยสอนแล้วว่าเอา800ไปทำไมได้เลยไปคูณได้เลยกับสิ่งที่เธอบวกมา เราต้องรวมกันแต่ถ้าถามว่าบ้านก้อยไปตลาดกี่กิโลเมตรเธอก็เอา3คูณ800ก็เป็น 2,400 เมตร แต่นี่เขาถามสองอย่างเลย เธอก็ต้องเอามาบวกกันก่อน นี่แหละค่ะ คือวิธีการทำอ่ะ ข้อต่อไป สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ต้องการดูแลความสะอาด เขาบอกว่า ในแต่ละเดือน เดี๋ยวครูลบก่อนเนาะ เดี๋ยวเธอจะงง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันเกี่ยวกับมาตราส่วนเห็นไหม เปิดในหน้าหนังสือหน้าอะไรจ้าเพื่อที่นักเรียนจะได้ดูโจทย์ไปตามครู